สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพนอยู่ที่วัดใหม่บ้านตาลนะคะ พาคำแพงมาไหว้เกจิของปู่ ทุกทุกปู่เนาะ หลวงปู่ขาว หลวงปู่มั่น หลวงปู่ อ่า หลายๆปู่ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ วัดใหม่บ้านตาล ไปไหว้มาแล้วเนาะ ก็จะพาน้องคำแพงไปให้อาหารปลาค่ะ นี่ค่ะ ซื้อหัวอาหารไปให้ปลาค่ะ ให้อาหารปลาก่อนนะคะ มาทำบุญด้วยกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พ่อคำแพง พ่อกับคำแพงก็เดินไปก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าเพนกำลังซื้อหัวอาหารอยู่ค่ะ ค่ะ บริเวณหน้าวัด นี่ค่ะสระค่ะ เอฟ ซี ทางเข้าค่ะเนี่ย ทางเข้ามาค่ะ นี่จะเป็นที่บูชาดอกไม้ไปไหว้ปู่กันเนาะ ค่ะ พระประธานพรเนาะ อยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นบนก็จะมี อ่า รูปปั้นจำลองของปู่แต่ละปู่นะคะ ใครได้มาก็แวะมาไหว้ปู่กันเด้อค่ะเนาะ ขอพรจากท่านเนาะค่ะ โอ้ อีกัวน่า แม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี อันนั้นไดโนเสาร์ อันนี้อีกัวน่าบ่ แม่นบ่ค่ะ อีกัวน่า นี่ค่ะ ไปไหว้ปู่ศรีสุโธกันก่อนนะคะ ที่นี่ก็มีองค์ปู่ศรีสุโธค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วัดใหม่บ้านตาล สวยมากเลยค่ะ อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินออกจากสว่างแดนดินออกจากอำเภอสว่างแดนดินมาประมาณสิบกว่ากิโลเนาะค่ะ ค่ะ ดูพ่อ ดูพี่ประหัสจะซื้อลอตเตอรี่อะไร ซื้อตัวไหน ไปดูกันค่ะ ว่าพี่ประหัสจะซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน มาไหว้ขอพรปู่ขอโชคขอลาภน้ำปูน้ำกันเนาะค่ะ อ๋อ ไดโนเสาร์หลายตัวแท้ คำแพง มึงไดโนเสาร์หุ่นมันจะตัวใหญ่ๆ คันเห็นของแท้นี่จักจะเป็นจังไดเนาะค่ะ
เอาอะไรลูกเอาข้อไหนลูกเอาข้ออันนี้เอาหนึ่งลูกไหน
จับเลย
สี
จับเลย
ไหน
จับถึกตัวใดก็เอาดึงตัวนั้น
สามสี่พัน
สามสี่
เอา
ก็สามสี่ยังไม่ได้ที่เอานี่ล่ะ
อืม
ให้ก็สามสี่ครับมันหมาน
คำแพงเอาสามสี่บ่
จะบาทพ่อค่ะ
สองร้อยครับ
สองร้อยบาทติ
เดี๋ยว
อืม คำแพงดึงเอาสามสี่ที่คำแพง
แมน แดงเอาสามสี่นะ
อืม
ดูดูต้องฟัง เอาสามสี่ห่อจ้าไป
ถูกไหมลูก คำแพง
โอ้เลยเนาะ
ถ้าถูกยิ้มหวานหน่อย <laughs> เออชี้อีก ชี้ชี้อยู่นั่นแหละคำแพง
อืม
นี่เนาะค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ ไปไหว้ปู่
อ่า
องค์ปู่ศรีสุโธกันก่อนเนาะค่ะ ไปไหว้ปู่องค์ปู่ศรีสุโธค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ค่อยไปให้อาหารปลานะคะ
นี่ไงแม่ตะเคียน
ค่ะไหนแม่ตะเคียน
นี่ไง
เอาแม่ตะเคียนก็มีบ่
นี่ไงมีชุดไทยด้วยนี่
โอ้บ่เห็นได้เนี่ย อ๋อ
มีชุดไทยด้วย
มีชุดไทยด้วย ขอสิคำแพงรูปมันรูปหน่อยสิ
โอ้โหมันแดดออกลมอย่างนี้ลมเป็นลม
อืมเอารูปเบิ่งดู
คำแพง
ขอดู ขอน้ำเพิ่นดู
ขอเลยนะ แม่ตะเคียนเลย ขอให้ออกมา สักสองตัวก็พอไม่ต้องเอาสามตัวนะ
<laughs>
ขอหน่อยนะ อืม อืม อืม
หนึ่งพี่ประหัตเบิ่งพี่ประหัตเพิ่นขอแม่ตะเคียนนะ สิได้บ่ เพิ่นสิให้บ่เนาะให้ลูกให้หลานเด้อค่ะ
ยังลูก
พ่อป้อ คำแพงรูปดูคำแพง
อืมเอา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  ลงนี่เหรอเพื่อนเนี่ย
ขอน้ำขอน้ำแม่ตะเคียนดูคำแพง มันจะเล่นของเล่นนั่นแหล้วเล่นแป้งนั่นเออ
เฮ้ย บ่เอาลูก
เออรูปนั่นบ่ อยู่ไสเลขอยู่ไส
พี่ใส่พี่ใส่ลูก
เฮ้ยเอาคือเฮ้ย
อืม ขึ้นนะเด้อแม่เอ้ย เจ้าแม่ตะเคียนทอง ขอสักสองตัวสามตัวหน่อยเด้องวดนี้เด้
คำแพงกันรูปนำ
อ เฮ้บเฮ้บ นั่นลูก
บ่
สองสาม นี่ไง สองสาม สอง
ไหน
นี่สองสามนี่
นั่นบ่
ตาใครตามันนะแต่เห็นสองสามนะ
นั่นบ่
นี่สองนี่สามใช่
<laughs>
ตาใครตามันไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นสองแต่เห็นสองสามนะ
บ่บ่บ่จ้า
แต่เห็นสองสามนะ
ไหนพี่ประหัตเห็นสองสามบ่
เห็นสองสามนะ
เอฟซี เห็นเป็นตัวอะไรคะ
ไม่เห็นหรอกถ้าอยู่ไกลๆกล้องไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นหรอกเนาะ อืม
นี่ไงตังค์มันเหน็บไว้แต่ดูข้างหลังเนี่ยตังค์เท่าไหร่วะ
ยี่สิบบาท
ดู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 เลขตังค์ก่อนโอ้ยหกสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เลขตังค์เนี่ยหกสี่เจ็ด
<laughs>
นี่หกสี่เจ็ด แต่สองสามสองสาม
ไป สองสามบ่
สองสามชัวร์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 
<laughs> ถึงแน่แน่
ถูกแน่ๆงวดนี้ ถูกแน่ๆสองสามสองสาม
ค่ะ มีสระพร้อมค่ะ เอฟ ซี สระ มาไหว้ขอพรจากปู่ก่อนค่ะ
มีหินด้วย
นี่ค่ะ
ว่าเนี่ยนะ
หินไว้ให้ยกไงถ้าขอพรถูกจ้ะ
ยกใช่ไหม พระอะไรเนี่ย
อะไร
นี่ไง
เจ้าเปิดโลก
พระพุทธเจ้าเปิดโลก พุทธังบางเกิด เปิดโลกกับ ทู
อ๋อพระพุทธเจ้าบางอัน คาถาพระเจ้า
จ้า
สมุด
ตกน้ำคำแพง
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านนะคะ สวัสดีพี่ปอเปียะกับน้องคำแพงครับ อ่านี่ค่ะ หลังจากดูบรรยากาศ พาคำแพงไปเที่ยววัดแล้วเนาะ ตอนนี้วันนี้ก็จะเอามา แนวทางฮานอยของปู่ สี่สิบ มาฝากมาตอน เอฟ ซี เด้อค่ะเนาะ เพราะว่าปู่ สี่สิบ วันนี้ให้มาทั้งนอยทั้งลาวพัฒนาเนาะให้ตัวเดียวกันเลยค่ะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทั้งสองเอาไปเลือกเล่นตัดเล่นกันเด้อค่ะเนาะ วันนี้ปู่ สี่สิบ ไม่ไปลูก เดี๋ยวอีหลงมันจะกัด เดี๋ยวอีหลงจะกัดนะ บิงชูจะมากัดนะ ค่ะ พี่ปอเปียะงวดนี้พี่ปอเปียะชอบตัวไหนมากที่สุด บอก เอฟ ซี หน่อยครับ
หกเจ็ด เก้า แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า บอกตัวเก่านะคะ เอฟ ซี จัดเลยได้ค่ะ รัฐบาลไทยนะคะปอเปียะบอกนะคะ หรือว่าใครจะไปเล่นลาวหรือฮานอยก็ได้เนาะ แล้วแต่ค่ะ เบิ่งคำแพงขี้ดื้อเอ้าหนีบมือเด้อลูก คำแพง เดี๋ยวจะหนีบมือนะ เห็นเนาะ เดี๋ยวเพ่นจะเอาฮานอยกับลาวพัฒนามาฝากมาตอน เอฟ ซี เลยเนาะค่ะ ของปู่ สี่สิบ ค่ะ ก่อนอื่นหมดเพ่นก็ขอกราบนมัสการปู่ สี่สิบ นะคะ ที่เอาแนวทางดีๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ แล้วก็เอาแนวทางดีๆ มาวางทางช่องน้องคำแพง channel เนาะทุกๆวันค่ะ ขอขอ ขอบพระคุณ นา ปู่ สี่สิบ นะคะเนาะ ค่ะกา มื้อนี้เนาะปูก็ไหมาแล้วค่ะ ล่าสามนอยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ รวมมัดกันเลยค่ะ เล่นได้ทั้งลาวพัฒนาเล่นได้ทั้งฮานอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ วันที่ สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วิ่งลูดสองกับเจ็ดบนล่างเด้อค่ะ วิ่งลูดสองกับเจ็ดบนล่างเนาะ แล้วก็จับคู่ให้ที่หนึ่งสองสามสองแปดสองเก้าสองค่ะ
ป้า ป้า
ครับ
น้องจะกินขนมปอเปี๊ยะ
อ๋อแบ่งน้องด้วยครับแบ่งกัน
เอ้า น้องหยิบ
เล่นอย่างเดียวเลยครับแพงเนี่ย
น้อง
แล้วก็มีสองเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
ป้า น้องทำขนมตัวเองหกเยอะ
อืมเนาะคำแพงนี่เนาะดื้อแห้งแหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอเปียะจะตีดากเลยหุ่นพุ่น
ไม่ให้ป้าตีดาบ
ให้ป้าตีบ่
ใช่
เดี๋ยวให้
ส่วนส่วนให้ยายตีเอ่อพี่ปาส่วนให้ส่วนให้ป้าตีน้อง
อ๋อให้
นี่
ให้ยายตีพี่ปาแล้วให้ป้าตีน้อง โอเคเลย เดี๋ยวจัดให้ <laughs> โอเคเลย เดี๋ยวจัดให้คำแพงลงมา เดี๋ยวตกเฮ้นั่นนั่นนั่น
พ่อคือผัว
นั่น ลงมาลงมา ตก ตกตายเอะเอะนี่กินขนมนี่ ลงมา
ป้า
ค่ะ
ป้า
ครับ
ป้า
เอาตัวไหนลูกตัวไหนสี
ป้า ป้า
ครับ
น้องทำขนมตัวเองหกเยอะมาก
ค่ะ วันนี้เนาะ
อืม
ปู่สี่ศูนย์เพ่นทวนขึ้นให้อีกเทื่อหนึ่งค่ะ เอฟ ซี ปู่สี่ศูนย์ให้มา
อ้าวมือ
ว่านี่ดื้อนั่นนี่ยินดื้อเบื้องหน้าคนมึนให้แน่ค่ะ เอฟ ซี
ป้า
ครับ
ที่กูกำแพงเลยนะ
ครับครับนี่ค่ะ
ป้าที่กูกำแพงเลย
ล่าสามนอยแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยกันเลยค่ะ เอฟ ซี อ่า ดื้อไปแล้ว วิ่งลูดสองกับเจ็ดค่ะหยุดเลย บอกลงมาบ่ลงเด้ไฟจิ
เราจะไม่ได้ลงเราจะไม่ได้ขึ้น
อืมปะเปียไม่ได้ขึ้นเนาะค่ะสองกับเจ็ดค่ะ จับคู่ให้ที่หนึ่งสองสามสองแปดสองเก้าสองแล้วก็สองเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ
ป้าป้า
เอฟ ซี กะ
อืมป้า
ตามนี้เนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งสองเอาไปเลือกเล่น
ป้าน้องไม่ให้ปอเปียเล่นโทรศัพท์
ตัดเล่นกันเนาะค่ะ ของปู่สี่ศูนย์นะคะกะเพ่นก็ขอให้
ป้า
เอฟ ซี ทั้งสองเฮงๆปังๆทั้งลาวแล้วก็ฮานอยนะคะ
ป้า ป้า
คำแพงอย่าไปกวนพี่เขา
ป้าน้องไม่ให้ปอเปียเล่นโทรศัพท์เลย
นี่ค่ะ อืมน้องนี่จะไปกวนพี่เขาทำไม
ไม่ให้ปอเปียเล่นโทรศัพท์ด้วย
อืมนั่นไปกวนอ้ายอีกแล้ว
เนี่ยไม่ได้เล่นเนี่ยปอเปียไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลย
<laughs> ไปกวนอ้ายอีกแล้ว โอ
ปอเปี้ย
ยคำแพงแหม
วุ่นวาย
วุ่นวายจริงๆเลยเนาะปอบเปียเนาะครับนี่ค่ะตามนี้เนาะสุดท้ายเพ่นก็ขอให้
ป้า ให้ป้า
เอฟ ซี ทั้งช่องโชคโชคมันมันกันทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากับคนดื้อไปก่อนเด้อค่ะ
ป้า ป้า
คลิปหน้าเจอกันไหมเนาะมื้ออื่นเฮาเจอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้า